วันหนึ่งที่เราเป็นนักธุรกิจ แล้วมันเกิดจุดเปลี่ยนของประเทศมันเกิดวิกฤตโรคระบาดขึ้นมา มันส่งผลให้ธุรกิจหน่อยเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบเอาตัวไม่รอดมันทำให้หน่อยรู้ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ใครก็ได้อะมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ จริงๆแล้วเนี่ยตัวหน่อยเนี่ยเรียนที่อำเภอขลุงที่โรงเรียนศรีหฤทัยก็เรียนที่นั่นตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะแล้วก็เข้ามาเรียนที่โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จังหวัดจันทบุรีค่ะจากนั้นก็ ศึกษาต่อมัธยมปลายนะคะที่โรงเรียนเซนต์ปอนคอนแวนต์ค่ะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพเอกประชาสัมพันธ์ค่ะ ด้วยความที่เป็นคนชอบพูดชอบคุยนะคะก็อาชีพแรกก็คงต้องบอกว่าเป็นอาชีพของการเป็นพิธีกรนั่นเองค่ะหรือว่า MC จากอาชีพพิธีกรเข้าสู่วงการแม่ค้าขายลูกชิ้นนั่นคือจุดเริ่มต้นของการ ก้าวเข้าสู่ การทำธุรกิจอย่างเต็มตัวค่ะซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารฝ่ายการตลาดนะคะ เอาจริงๆนะคะในชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งจะต้องมานั่ง อยู่ในจุดของการเป็นผู้สมัครสสนะคะเรียกได้ว่าสสนี่มันคือ มันเกินสิ่งที่หน่อยจะคาดคิดนะคะ
หน้าที่ ในการนำทัพพรรคไทยสร้างไทย
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านเปิดโอกาสให้กับคนตัวเล็กที่มีหัวใจที่จะสู้ไปกับพรรคไทยสร้างไทยที่จะจับปากกาขึ้นมาฆ่าเผด็จการเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
ให้บรรลุ ตามที่เรา ได้ มุ่งมั่นทำงานอย่างหนัก เพื่อร่วมกันเปลี่ยนประเทศไทยสร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้สำเร็จค่ะ
เลือกตั้งในครั้งนี้ ประชาชนต้องชนะต้องกลับมาลืมตาอ้าปากได้17 ปีที่ประเทศเราล้มเหลวอย่างรุนแรง เวลาเกิดรัฐประหารคนที่แพ้คือประชาชนค่ะ ไม่ใช่นักการเมืองหน่อยอยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนลุกขึ้นมาจับปากกาฆ่าเผด็จการเพื่อจะเปลี่ยนแปลงและยุติ การเมืองแบบสองขั้วการโกงกินทุกระดับชั้นมันจะต้องหมดไปด้วยกฎหมายใหม่ที่สร้างโดยประชาชนรัฐธรรมนูญที่เกิดโดยประชาชน มันไม่ใช่แค่วิสัยทัศน์ผู้นำในบ้านหน่อยมองไปถึงนโยบายว่าเฮ้ยนโยบายหน่อยอะสามารถเป็นไปได้หน่อยจะต้องทำตาม สิ่งที่หน่อยพูดหน่อยกล้าพูดได้เต็มปากเราทำได้จริง
แล้วถ้าทำไม่ได้ ชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงคะไปตัดสินใจดีแล้วว่าชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยกลัวความลำบากค่ะ
และเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศได้หรือมาช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้หนึ่งส่วนสำคัญค่ะที่ทำให้หน่อยตัดสินใจว่าหน่อยจะต้องอยู่พรรคนี้ และจะไม่ไปไหน ถ้าวันนี้เราได้ถูกเลือกนะคะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวเขต3ผู้สูงวัยจะต้องได้รับการดูแลจากทางภาครัฐคุณภาพชีวิตจะต้องดีขึ้นบำนาญประชาชน 3,000 บาทจะถูกส่งมอบให้กับผู้สูงวัยตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปจนตาย หรือว่าจะเป็นในส่วนของ30 บาท plus นะคะวันนี้เนี่ยมันควรจะหมดยุคคนจนคนรวยคุณก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีฐานะแบบไหนเราก็มีบัตรประชาชนเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้น30 บาท plus นะคะคือการดูแลในเรื่องของสุขภาพให้กับประชาชนคุณจะต้องได้รับการดูแล ในเรื่องของสุขภาพได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโรงพยาบาล การยกเลิกการเกณฑ์ทหารการจับใบแดงใบดำเนี่ยมันเป็นช่องโหว่ในการเรียกรับอะไรคะเงินใต้โต๊ะค่ะแต่เราจะต้อง ให้ความสมัครใจกับชายไทยที่อยากจะเป็นทหารด้วยความเต็มใจเราจะสร้างทหารมืออาชีพและเราก็จะลดปัญหาการรับเงินใต้โต๊ะจากการเกณฑ์ทหารนี่คืออีกหนึ่งนโยบายที่ทางคุณหญิงสุดารัตน์ได้ผลักดัน หน่อยจะเอาความสามารถความรู้ประสบการณ์และสิ่งที่ตัวเองเจอมาพัฒนาบ้านเกิดเคียงบ่าเคียงไหลกับพรรคไทยสร้างไทยเพื่อจะปฏิรูปการเมืองให้ลูกหลานเราจะต้องไม่อยู่ในประเทศที่ถอยหลังลงไปเรื่อยๆ ถ้าวันนี้เรามีโอกาส เราก็ทำให้มันเต็มที่เราใส่ให้มันเต็มที่ทำมันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด เรามาร่วมกันสร้างประเทศใหม่ กับคนรุ่นใหม่ไปกับไทยสร้างไทยฝากไว้ในใจกับเบอร์ 9 ศุภนาถลดา รัตนาธนัชภัคด้วยนะคะ วันนี้ถ้าใครที่เห็นคลิปนี้ค่ะลองย้อนกลับมาถามดูว่าชีวิตก่อนหน้านี้เราเคยมีอะไรเราอยู่กันแบบไหนแล้ววันนี้มันเป็นแบบไหนสบายขึ้น หรือเราลำบากลง
เลือกตั้งสสจันทบุรีเขต3ครั้งนี้ขอเชิญคุณไปพบกับหน่อยเบอร์9รุ่นใหม่ใจสู้ลูกหลานในพื้นที่กาเบอร์9กาเบอร์9กาเบอร์9